สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับทริปนี้นะครับเราจะไปตะลุยเที่ยวกันนะครับกับเจ้า Honda Wave คันเดิมนะ แต่ว่าทริปนี้นะครับเรามีงบประมาณ200 บาทนะครับ ไม่ใช่ทำ challenge นะแต่ไม่มีตังค์นะครับ <laughs> ก็200 บาทนะครับเราจะไปตะลุยที่ไหนได้บ้างเนาะเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ไป ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สวนหินนะครับอะไรนะ พุหางนาคนะครับนี่ป้ายข้างหลังเห็นไหมสวนหินพุหางนาคนะครับนี่ ก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดนี้ก่อนนะสักการะนะครับหลวงพ่อปู่ใหญ่ก่อนนะครับแล้วก็เราจะทะลุเข้าประตูเมืองลับแลกันนะครับ เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ป่าเทศบาลเนาะไปจุดชมวิว นะครับไปหินรูปเต่าเนี่ยเราจะเดินนะครับเอาเท่าที่เราไปไหวเนาะ ถ้าไม่ไหวนะครับเราก็จะย้อนกลับทางเดิมนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวขึ้นไปสักการะ หลวงพ่อปู่ใหญ่กันก่อนดีกว่านะครับ ทางขึ้นก็จะเป็นบันไดแบบนี้ขึ้นไปนะครับ ก็ก้าวขั้นก็ค่อนข้างจะสูงสักนิดหนึ่งเนาะ ก็ค่อยๆเดินขึ้นไปนะครับเมื่อกี้นะครับถามหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อบอกว่าด้านบนก็มีธูปเทียนเนาะแต่ว่าถ้าจะปิดทองนะครับต้องเอาจากด้านล่างขึ้นไปนะครับข้างบนไม่มีทองแผ่นเนาะ นะครับ ก็ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ มา ถึงแล้ว ถอดรองเท้านะครับแล้วก็ขึ้นมาด้านบนเนาะก็จะเป็นแบบ ปูกระเบื้องแล้วนะครับนี่ปูกระเบื้องสวยงามแล้วนะครับก็จะเป็นเหมือนถ้ำแหละ นะแต่ว่าไม่ได้ถ้ำใหญ่ถ้ำลึกนะแต่ว่าทำไว้สวยงามนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อนะครับให้เรามากราบสักการะเนาะ แต่ว่าหลวงพ่อ อยู่ด้านบนนะครับเป็นพระนอนเนาะเดี๋ยวขึ้นไปดูกัน ชืบ โอ้ย ชืบนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำเนาะ นี่ เห็นไหมครับ มีหลวงพ่อองค์ใหญ่อยู่ด้านบนนะระวังหัวโขกนะครับ นี่ครับผม ก็เดี๋ยวเรา ไหว้พระกันก่อนเนาะเราจะได้เดินทางต่อนะครับ ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ เดินทางกันต่อเนาะขึ้นไป บน เขาหินกันต่อดีกว่านะครับ เส้นทางนะครับก็จะเริ่มค่อยๆ โหดร้ายขึ้นทีละนิดนะ แต่ หลวงพ่อนะครับบอกว่าให้ตามป้ายเนี่ย ป้ายแดงๆพวกเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆไปเนาะ ไปครับ ไปเรื่อยๆเนาะ นู่นไงเจอลูกศรแดงๆขึ้นไปเรื่อยละ นะครับเราก็ตามไปเรื่อยๆก่อนเนาะ อันนี้ไปทางไหนเนี่ย เอาไปทางนี้อ๋อนี่ไงลูกศรนะครับไป ขึ้นกันไปเรื่อยๆครับผม เส้นทางยังอีกยาวไกลนะครับก็ คราวที่แล้วนะครับมีบทเรียนจากยอดเขาเทวดาแล้วเนาะ รอบนี้นะครับก็เซฟตัวเองหน่อย ค่อยๆไปนะครับ ฮึบนี่ครับ ตามป้ายไป อึ๊บ ชืบ อึ๊บ โอ้โห ไปต่อครับ เนาะ รอบนี้มีทั้งน้ำนะครับมีทั้งขนมตุนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางก็จะเริ่มทุลักกันดารทุลักทุเลขึ้นเรื่อย เห็นไหม ยังเจอป้ายแดงๆอยู่นะครับไป ค่อยๆนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นหินละ ถ้าฝนตกนี่น่าจะลื่นนะครับ ชืบ ไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับเราเจอแล้วครับ ประตูเมืองลับแลนะครับ คือตรงนี้ เห็นไหม นี่ นะครับโอ้ ไปครับ ลอดประตูเมืองลับแลกันไปเนาะก็ระวังหัวด้วยนะครับค่อยๆเข้าไป ชืบ อับ อึบ อึบ โอ้ มาแล้วครับเราก็เข้าสู่เมืองลับแลกันแล้วเนาะตอนนี้นะครับ นี่คือหน้าผาหินนะ หน้าผาหินใหญ่เลยนะครับ สวยงามมากนะ ประตูทางผ่านเมืองลับแลนะครับดูนะดูแสงลอดนะครับ จะคล้ายๆกับเศียรพญานาคเนาะเขาว่าเป็นพญานาคนะครับเฝ้าเมืองลับแลอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะเดินนะครับ ขึ้นกันต่อไปเนาะโอ้ นี่ครับก็เส้นทางนะครับก็ยังเป็นหินนะครับตลอดทางเนาะก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับพลาดล้มไปเนี่ยเห็นไหมแง่หินทั้งนั้นนะครับอันตรายเพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆไปนะครับนี่ ก็จะมีป้ายนะครับบอกจุดสำคัญสำคัญเนาะอย่างเงี้ยหินย้อยนะครับปลาเทศบาล นะ ซึ่งธรรมดานะครับจะมีไกด์เนาะแต่พอดีวันที่ผมมาเนี่ย ไม่มีไกด์นะครับก็ขึ้นเดี่ยวนะคนเดียวนะครับ
ก็ถามว่าทำไม ถึงมาวันนี้นะครับก็ เนี่ยช่วงนี้มันเป็นอากาศหนาวนะครับ ก็ มันจะได้ไม่ร้อนมากเนาะมาขึ้นเขานะครับ จะได้สบายๆร่างกายเรา ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหินงอกหินย้อยเนาะ นี่เห็นไหมครับ ถ้าดูมุมดีๆนะครับมันจะเหมือนรูปหัวใจนะครับ เห็นไหมแต่ถ้าเราเฉียงออกมาอีกนิดนึงนะครับมันจะเหมือนหัวใจสองดวงนะครับซ้อนกันอยู่ นะครับก็เป็นสิ่งแปลกนะครับของธรรมชาติเนาะที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ คือตอนนี้นะครับผมงงระหว่างป้ายไม้นะครับกับเจ้าริบบิ้นสีแดงอันเนี้ย นะครับเพราะว่าเส้นทางเนี้ยนะครับจะมีการมาซ้อมวิ่งเทรลอยู่นะครับ ก็ เลยจะสับสนนะครับกับป้ายทาง กับริบบิ้นวิ่งเทรลนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับถ้ามีริบบิ้นแสดงว่าก็ต้องมีคนเคยผ่านมานะครับก็ ค่อยๆไปแล้วกันเนาะ เดินทะลุช่องหินเมื่อกี้มานะครับเราก็จะเห็นข้างหน้าเป็นจุดชมวิวแล้วนะครับนี่ด้านหน้านี่ละนี่เห็นไหมจุดถ่ายรูปชมวิวนะครับ ไปแวะถ่ายรูปกันสักหน่อยนะครับไหนๆก็มาถึงละ โอ้ กว่าจะมาถึงนะครับทุลักทุเลพอสมควร นี่ครับ แวะพักที่จุดชมวิวเสร็จนะครับเราก็เดินทางต่อเนาะ ไปเรื่อยๆนะครับนี่ดูทางนะครับก็ยังเป็น ทางเดินนะครับเป็นโขดหินเนาะสลับไปเรื่อยๆนะครับ ตามป้ายสีแดงไป ตรงนี้เหมือนจะ โหดร้ายพอสมควรนะครับ ไปขึ้นไป ชึบ ชึบชึบ ชึบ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  ชึบชึบ ให้ขึ้นมาทำไมอ่ะ มีป้ายให้ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็ทางตัน คือยังไง อ้าว ซะงั้น นะครับ อ่ะรู้แล้วนะครับว่าเขาให้ไปทางไหนต่อเนาะ ก็คือนี่ครับ ต้องปีนข้ามหิน นะครับลงช่องนี้ไปเนาะน่ะจะมีริบบิ้นแดงนะครับซึ่งเป็นทางวิ่งเทรลเนาะแต่ว่า ผมขอหยุดแค่เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับลงทางเดิมดีกว่านะครับเพราะว่าขาผมยังเจ็บตั้งแต่ไปปีนเขาคราวที่แล้ว นะครับยังไม่ค่อยดีนะ ไม่อยากเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวเจ็บเรื้อรังนะครับเอาเป็นว่ามาชมบรรยากาศกันเท่านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะไปปีนอีกลูกหนึ่งนะครับ เป็นหน้าผาหินนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นอีกที่หนึ่งเก็บแรงไปตรงนั้นดีกว่าครับผมไปลงเขากัน